แล้วระลึกพุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ แล้วระลึกพุทโธพุทโธคำเดียว เราระลึกพุทโธหลับตา งับปาก ไม่ให้พูด ให้มีสติ ดูใจของเรา ที่ระลึกพุทโธพุทโธอยู่ตรงนั้น ทำใจให้สบาย เราต้องการความสุขความสบาย ความสบายอยู่ที่จิตใจของเราสงบ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าความสบายอยู่ที่อื่น ถ้าบุคคลผู้ใด มีสติรักษาใจของตนให้สงบแล้ว ความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้น อยู่ที่จิตสงบนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราต้องภาวนาจิตจึงจะสงบ อยู่เฉยๆจิตไม่สงบจิตฟุ้งซ่านจิตวุ่นวายจิตรำคาญ ไปต่างๆนานา ถ้าเรามีสติรักษาจิตใจของเรา ให้มีที่พึ่ง คือตั้งอยู่ในคุณพระพุทธเจ้า แล้วระลึกออกพระนามว่าพุทโธพุทโธพุทโธอยู่เสมอระลึกไปลึกไปลึกไปให้รู้อยู่ในพุทโธ แต่จะให้หลับ ให้รู้ตัวไว้ สัมปชาโนคือความรู้ตัว เพื่อไม่ให้มันหลับ ถ้าหลับไม่ภาวนาแล้ว เราก็ไม่ได้เห็นจิตใจของเราเราก็ไม่ได้เห็นของดีอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าหลับแล้วมันหลงมันลืมไม่เป็นภาวนา เราต้องใช้ความเพียรระลึกพุทโธพุทโธ เวลามันจะหลับก็ดึงพุทโธไว้นี่ ให้ปฏิบัติสายกลางคือไม่ให้หลับ แล้วก็ไม่ให้ส่งจิตไปข้างนอก ส่งไปทางซ้ายส่งไปทางขวา ส่งไปทางหน้าทางหลัง ให้ส่งไปเฉพาะที่พุทโธที่เราระลึกอยู่ตรงนั้น รักษาตรงนั้นนี่ ให้จิตรวมเป็นหนึ่ง อยู่ในพุทโธ หรือจะกำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโธ เข้าพุทออกโธก็ได้ นี่ความสบายอยู่ตรงนี้แหละเราต้องการความสุขความสบาย ถ้าจิตใจของเราอยู่ในพุทโธแล้วเราก็ได้ที่พึ่งให้เกิดความสุข ความเย็นใจขึ้นมา เราได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจคือพุทโธ เราได้สิ่งที่มีอานุภาพ คือพุทโธ เราได้พระพุทธเจ้าแล้ว ก็เท่ากับเราได้พระธรรม เพราะพระธรรมก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกพุทโธแล้ว ก็ต้องระลึก ได้ว่าพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ภาวนา พระองค์มีจิตใจศรัทธาในการประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม จึงได้นำความสุขมา ปรากฏขึ้นในจิตใจของพระองค์ พระองค์จึงได้ถึงซึ่งพุทธะที่แท้จริง เมื่อก่อนพระองค์ก็เป็น คนธรรมดาเหมือนกับเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ต่อเมื่อพระองค์ มาปฏิบัติ รักษาศีล คือรักษากายให้เรียบร้อย รักษากายให้เป็นปกติ มารักษาศีลคือรักษากายของเราให้ดี รักษาศีลคือรักษาวาจาของเรา ให้ดีให้พูดแต่สิ่งที่ดีเมื่อเวลาพูด พูดแต่คำสัตย์คำจริง พูด แต่คำประกอบไปด้วยประโยชน์ สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่พูด สิ่งใดที่ไม่เป็นคำสัตย์คำจริง เป็นคำหยาบเป็นคำส่อเสียดเป็นคำเพ้อเจ้อเราก็ไม่พูด พูดแต่คำสัตย์คำจริงพูดแต่คำ อ่อนหวานพูดแต่คำที่ให้เกิดสมัครสมานสามัคคีกัน พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นี่ วาจาเป็นบุญ เป็นกุศล เราใช้กายของเราให้เป็นบุญใช้วาจาให้เป็นบุญใช้จิตใจของเรา ให้เป็นบุญเราก็ได้บุญ บุญก็มีแล้วในกายเพราะเราทำบุญด้วยกายคือรักษากายให้ดีเรียกว่ารักษาศีล เราทำบุญด้วยวาจารักษาวาจาให้ดีเรียกว่ารักษาศีลบุญได้จากการรักษาศีลนี่ รักษาจิตใจด้วยวิธีภาวนาเนี่ยเราก็ได้บุญจากการภาวนา การปฏิบัติจิตใจของเรา ให้ผ่องใสสะอาด ระลึกพุทโธพุทโธพระพุทธเจ้ามีใจใสใจสะอาดเราก็ระลึก พุทโธใจของเราให้ใสให้สะอาด ให้มีมโนภาพอยู่ในความบริสุทธิ์ ผ่องใสในจิตในใจ จึงจะเกิดความเลื่อมความใสขึ้นมา แล้วก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ถ้าจิตระลึกพุทโธพุทโธขาดจากอารมณ์ภายนอก ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่รำคาญไม่ง่วงเหงาหานอน ไม่หงุดหงิดในจิตในใจไม่หลงไหลไปทางอื่นจิตก็รวมอยู่ในพุทโธก็มีความเบา กายมีความเบาใจมีความสุขใจนี่ พระพุทธเจ้าพระองค์พบความสุขตรงนี้ ไม่ได้พบที่อื่น ที่ใจภาวนานี้เอง แต่เป็นธรรมดาอยู่เองเราหัดใหม่ๆมันยังไม่ชำนาญยังไม่คล่อง เหมือนกับเด็กหัดเขียนหนังสือใหม่ๆมันยังไม่คล่องยังไม่ชำนาญ ก็ผิดบ้างถูกบ้างธรรมดา แต่ก็ มันฝึกหัดไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆทำให้มาก ไปหนักเข้าหนักเข้าเราก็เขียนคล่อง อ่านหนังสือก็เหมือนกันอ่านผิดบ้างถูกบ้าง เมื่อเราหัดอ่านไปอ่านไปอ่านไปก็คล่องชำนาญขึ้นมา การปฏิบัติที่แยก ที่แรกเราก็ยังไม่ชำนาญก็เป็นธรรมดา แต่ให้เราพยายามทำใจให้สบาย ทำใจให้มีความเคารพในการปฏิบัติ ปฏิบัติโดยความเคารพปฏิบัติด้วยความนอบน้อม ปฏิบัติจริงๆรักษาพุทโธไว้ เป็นที่พึ่งจริงๆไม่ใช่ที่พึ่งเล่นๆพระพุทธเจ้า พระองค์ ปฏิบัติพระองค์จึงได้ถึงซึ่งพุทธะอันบริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด พระองค์ปฏิบัติจึงได้ตรัสรู้ธรรมรู้ธรรมเห็นธรรม พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังคำสอนพระพุทธเจ้า เหมือนกับเราท่านทั้งหลายเชื่อฟังอยู่เวลานี้แหละ แล้ว ก็รับประพฤติปฏิบัติตามโดยความเคารพ พระองค์สอนให้เรารักษากายเราก็รักษากายให้เรียบร้อยตามพระองค์ เมื่อรักษาแล้วกายของเราก็เรียบร้อย รักษาวาจาเราก็รักษาตามรักษาใจเราก็ ปฏิบัติตามให้ใจสงบ พระองค์อบรมจิตใจให้สงบ ใจของเราก็สงบตามเรียกว่าพูดเดินตามเจริญตามพระพุทธเจ้า ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องหา เพียงแต่ปฏิบัติตามพระองค์เท่านั้นแหละ ดูใจของเรา รักษาใจของเราให้เห็นใจของเราเวลานี้ อยู่ในความสงบหรือความไม่สงบ ใจของเราเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเราดูสิ ถ้าใจยังไม่เรียบร้อยก็เตือน สอนใจให้เรียบร้อยจะลึกพุทโธพุทโธให้มันเรียบร้อยคอยกำหนด ให้จิตผ่องใสสะอาดให้จิต เย็นสบายคู่กันไป ให้รู้พุทโธตรงนั้นแหละ บางคนว่า ภาวนา พุทโธพุทโธไม่เห็นได้อะไร เมื่อถามจริงๆเนี่ยเราภาวนาต้องการอะไร ก็ตอบไม่ได้อีก แท้จริงเขาภาวนาพุทโธถึงแม้ว่า เรายังไม่ทราบว่าได้อะไรแต่ก็ได้บุญได้กุศล แต่ก็ได้ชำระจิตใจของเรา ให้ผ่องใสสะอาดปราศจากมลทิน คือเราได้สติที่เราระลึกพุทโธพุทโธนั่นเองได้ความรู้ใจของเรา ถึงใจไม่สงบแต่เราก็ได้รู้จิตใจของเราว่ายังไม่สงบนี่ได้ความรู้อันนี้แหละ หรือใจเราสงบเราก็ได้รู้ว่าใจของเราสงบ ใจของเราเย็นสบายก็ได้รู้ว่าใจของเราเย็นสบาย นี่ ความรู้นี่แหละกำจัดความหลง ถ้าเรา มีสติรู้ตัว ระลึกภาวนาอยู่เสมอเสมอ โมหะความหลงตัวลืมตัวเองก็ถูก เก็บไว้เกิดขึ้นไม่ได้ เอาไปขังไว้ตัวโมหะความหลงความลืม ถ้าเราฝึกหัดไปฝึกหัดไปก็กำจัดกิเลสคือความหลงนี่เองสตินี่สำคัญมาก ที่แรกเราฝึกสติของเราให้อยู่ในจิตในใจเป็นธรรมที่มีอุปการะมากทีเดียว ถ้าใครบุคคลใด ได้พยายามสร้างสติระลึก ท่านบอกให้ระลึกก็ระลึกพุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละ ลึกไปลึกไปนานไปนานไปพอจิตสงบจิต สบายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มีความสุข ในตัวของมันเองมีความสงบวิเวกรู้สึกในตัวของมันเอง มีความเบาสบายทั้งกายทั้งจิตใจ ถ้าจิตใจสงบแม้แต่ โรคภัยไข้เจ็บก็สงบไปด้วย ร้อนกระวนกระวายถ้าจิตใจสงบความร้อนก็สงบไปด้วย เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ว่าทุกข์เกิดจากความไม่สงบ จากความกระทบกระเทือนใจจากความวุ่นวายในจิตในใจจากความ เศร้าหมองในจิตในใจพระองค์จึงสอนให้เราทั้งหลาย เมื่อใจวุ่นวายก็หาความสงบระงับมาดับเสีย นี่ เมื่อใจร้อนก็ระลึกถึงพุทโธจิตใจให้เกิดความเย็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั่งก็เป็นสุข พระองค์เดิน ไปที่ไหนก็มีความสุข เพราะเหตุใดเพราะพระองค์ อบรมจิตใจให้สงบ ไม่รำคาญเพราะแดดร้อน ไม่รำคาญเพราะ หนาว ไม่รำคาญเพราะธาตุเพราะขันธ์มันเปลี่ยนแปลงกระทบกระเทือน พระองค์มารู้ความจริงข้อนี้แล้ว พระองค์ก็เจริญเฉย ทำใจให้ผ่องใสสะอาด พระองค์ฉลังอุเบกขา ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจ พระองค์เฉยรู้เท่าตามความเป็นจริงจิตก็สงบได้ตั้งตัวไว้ได้ ทุกข์เหล่านั้นก็ไม่มากระทบกระเทือนใจ ถ้าจิตมันสงบ จิตสบายไม่กระทบกระเทือนใจแล้วจะนั่งอยู่ 2-3 ชั่วโมงก็ได้ เพราะมันสุขมันสบาย